สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูน้ำตกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันค่ะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะเด็กๆ ในวิชาภาษาไทยเราก็จะมีเครื่องหมายวรรคตอนอยู่หลายๆเครื่องหมายเลยนะคะ เด็กๆอาจจะไม่รู้จักเนาะในบางเครื่องหมายนะคะ ที่หน้าตาแปลกๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลย เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ จะเป็นเครื่องหมายที่นำไว้ใช้สื่อความหมายนะคะ ให้กับผู้อ่านว่าผู้เขียนต้องการที่จะให้ผู้อ่านนั้นอ่านข้อความนั้นว่าอย่างไรค่ะ ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายที่เราใช้ในการเขียนประกอบตัวอักษรนะคะ ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความได้ทั้งหมดเลยนะคะ มารู้จักกับหน้าตาของเครื่องหมายวรรคตอนและชื่อของเครื่องหมายวรรคตอนแต่ละชนิดกันเลย เดี๋ยวคุณครูจะชี้ให้นักเรียนดูไปทีละเครื่องหมายนะคะ เริ่มจากเครื่องหมายนี้ก่อนนะคะ จุดสีดำๆแบบนี้ เราจะเรียกมันว่าเครื่องหมายมหัพภาคค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายตัวนี้นะคะ คล้ายๆเลขเก้าเลยเนาะ ชื่อมันนะคะ ชื่อว่าเครื่องหมายจุลภาคค่ะ ต่อไปเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องหมาย ปรัชนีค่ะ แต่เราจะ ชอบเรียกกันว่าเครื่องหมายอะไรเอ่ยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ เราก็จะมองว่ามันเป็นวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะคะ ชื่อของมันชื่อว่านักขลิขิตค่ะ ต่อไป เครื่องหมายนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราเรียกมันว่า เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ อัญประกาศก็คือตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย เหมือนฟันหนูไหมคะ เราเรียกมันว่าเครื่องหมายบุพสัญญาค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายขีดยาวๆแบบนี้นะคะ ชื่อมันคือเครื่องหมายสัญญาประกาศ ด้านล่างนะคะ เครื่องหมายนี้ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าไปยานใหญ่ค่ะ แต่ถ้ามีแบบนี้อันเดียวเราเรียกว่าไปยานน้อยนะคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้ค่ะ ขีดสั้นๆนะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายยัตติพังนะคะ และอันสุดท้ายคือเครื่องหมายนี้ เราจะเรียกมันว่าไม้ยมกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูเครื่องหมายวรรคตอนทีละตัว แล้วก็รู้จักกับวิธีใช้เครื่องหมายนั้นๆให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณครูมีตัวอย่างในการใช้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ น่ามาดูนะคะ เครื่องหมายแรกเลยนะคะ จุดกลมๆนะคะ มหัพภาค ดูวิธีใช้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะใช้ในการเขียนด้านหลังของตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรก็คือตัวหนังสือเนาะ เด็กๆไม่งงนะคะ เพื่อแสดงว่าเป็นคำย่อค่ะ ตัวอย่างเช่น ตรงนี้เลย พอจุดสอจุดค่ะ เป็นตัวย่อของคำว่า พุทธศักราชนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดทศนิยม อันนี้ก็จะเป็นการใช้ในวิชาเลขนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างค่ะนะเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ นจุด เราก็จะอ่านว่าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อสามนะคะ ใช้เขียนหลังตัวเลขกำกับข้อย่อยค่ะ อย่างเช่น หนึ่งจุด สองจุด สามจุด ก็จะเป็นข้อย่อยที่หนึ่ง ข้อย่อยที่สอง ข้อย่อยที่สามนะคะ แบบนี้ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายจุลภาคนะคะ วิธีใช้ข้อที่หนึ่งคือ ใช้เขียนขั้นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ผลไม้หลากชนิด เช่น มะม่วง อ่า แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ มังคุด แล้วก็ข้อที่สองค่ะ ใช้ขั้นตัวเลขนะคะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่า ก็จะใช้ขั้นตรงนี้นะคะ ต่อไปเครื่องหมายปรัชนีค่ะ เครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะ เราจะใช้เขียนหลังประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างเช่น เธอจะไปไหน วันนี้กินข้าวกับอะไร ใครมาหาฉัน ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องหมายคำถามค่ะ ต่อไปเครื่องหมายนี้ค่ะ เครื่องหมายวงเล็บนะคะ ชื่อมันนะคะ ชื่อณขลิขิตนะคะ ณขลิขิตหรือเครื่องหมายวงเล็บ ใช้เขียนคร่อมข้อความ เพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ คำแรกคำว่าพระเนตรค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายณขลิขิตนะคะ อ่า หรือเครื่องหมายวงเล็บเนาะ อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บนะคะ คือคำว่าตา คำว่าตาก็จะอธิบายนะคะ คำที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งพระเนตรก็คือหมายถึงตานั่นเองค่ะ เป็นคำราชาศัพท์นะคะ ส่วนคำนี้นะคะ เจ้าพระยาพระคลัง แล้วก็มีคำว่าหนอยู่ในวงเล็บนะคะ หนจะเป็นชื่อนะคะ ชื่อเดิมนะคะ ของเจ้าพระยาพระคลังหนนั่นเองค่ะ เครื่องหมายอัศเจรี วิธีใช้นะคะ เด็กๆก็อีกชื่อหนึ่งมันคือเครื่องหมายตกใจเนาะ ที่เราจะรู้จักเราก็เรียกมันว่าเครื่องหมายตกใจนะคะ แต่ว่าอยากให้จำชื่อหลักของมันก่อนก็คืออัศเจรีนั่นเองค่ะ วิธีใช้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ใช้หลังคำอุทานค่ะ เช่น โอ้ย นะคะ ปั้ง เพลง นะคะ ก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ และวิธีใช้ที่สองคือใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นคำว่าเพลง ก็คือเลียนเสียงของตกนั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องหมายอัญประกาศค่ะ วิธีใช้นะคะอ่ะอีกชื่อของเครื่องหมายอัญประกาศเราจะเรียกว่าเครื่องหมายคำพูด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะใช้ในการคร่อมข้อความที่เป็นคำพูดค่ะ คำพูดก็คือบทสนทนากันนะคะอ่ะซึ่งจะเป็นคำพูดที่ยกมาจากที่อื่นนะคะ คำที่เป็นชื่อเฉพาะหรือใช้ในเฉพาะหรือใช้เป็นการเฉพาะของผู้เขียนนะคะ ดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ คนขับรถไหว้แล้วพูดขึ้นว่า เห็นไหม แสดงว่าจะจะมีประโยคคำพูดอยู่นะคะ ก็พูดว่าสวัสดีครับพี่แก้ว มีอะไรเรียกใช้ผมได้นะครับ เห็นไหมคะ ตั้งแต่คำว่าสวัสดีจนถึงคำว่าครับเนี่ยจะเป็นการสนทนาเป็นคำพูดนะคะ ก็จะใช้เครื่องหมายอัญประกาศแบบนี้เลยนะคะ คร่อมไว้เริ่มตั้งแต่คำแรกไปจนถึงคำสุดท้าย หรือเรียกว่าด้านหน้ากับด้านหลังนั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ บุพสัญญาหรือเรียกอีกอย่างว่าเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายละนะคะ ละก็คือจะใช้ ในกรณีที่เราจะเขียนคำหรือข้อความนั้นแค่ครั้งเดียว แล้วก็ใส่เครื่องหมายบุพสัญญาเพื่อที่บ่งบอกว่า เราจะไม่เขียนคำนั้นซ้ำอีกนะคะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นมะม่วงกิโลกรัมละยี่สิบบาท อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้คำว่ากิโลกรัมละเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไม่เขียนมันซ้ำอีกแล้วนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายบุพสัญญาเขียนแทนในบรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้เลย มังคุด แล้วก็ใส่เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ยี่สิบห้าบาท ทุเรียน เครื่องหมายบุพสัญญา แล้วก็หกสิบบาทแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆ ต่อไปเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ สัญญาประกาศวิธีใช้ นะคะ ก็คือใช้ใต้ข้อความนะคะ ขีดเส้นใต้ข้อความเพื่อให้เรามองเห็นแล้วก็สังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่ ก็คือเน้นย้ำนะคะ คำนั้นก็คือมันสำคัญนั่นเอง ต่อไปเครื่องหมายปยัญใหญ่ค่ะ ในการใช้นะคะ เราก็จะนำมาเขียนด้านหลังข้อความที่มันยังไม่จบค่ะ ไม่จบก็คือหมายความว่ามันจะยังมีข้อความประเภทเดียวกันนะคะ อีกเยอะมากๆ เวลาเราเขียนเราก็จะไม่ได้เขียนทั้งหมดนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายปยัญใหญ่มาเขียนต่อท้าย ซึ่งการอ่านเราจะอ่านมันว่า ละ หรืออ่านว่าและอื่นๆก็ได้นะคะ โดยส่วนมากแล้วที่เขานิยมอ่านเขาจะนิยมอ่านว่าและอื่นๆค่ะ ตัวอย่างค่ะ บ้านฉันปลูกดอกไม้หลายชนิด เช่น มะลิ กุหลาบ ชบา และอื่นๆอีกมากมาย แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วหรืออ่านว่าละก็ได้ ต่อไปเครื่องหมายปยัญน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายละข้อความนะคะ ละข้อความนั้นๆให้สั้นลงนะคะ ตัวอย่างค่ะ กรุงเทพ แล้วก็ใส่เครื่องหมายปยัญน้อยนะคะ คือทำให้คำว่ากรุงเทพชื่อเต็มมันคือกรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อเราใส่เครื่องหมายปยัญน้อยเข้าไปนะคะ คนอ่านเขาก็จะเข้าใจเลยว่าชื่อเต็มมันคืออะไรเนาะ แต่เวลากรณีเขียนก็คือเพื่อให้มันสั้นลงนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะ โปรดเกล้า แล้วก็ใส่เครื่องหมายปยัญน้อยนะคะ คำเต็มก็คือโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม เห็นไหมคะว่ามันยาว ฉะนั้นก็เลยใส่เครื่องหมายปยัญน้อยเพื่อให้มันสั้นลงนั่นเองค่ะในการเขียน คำว่าอุดรค่ะ ชื่อเต็มก็คืออุดรธานีนั่นเองนะคะ เครื่องหมายยัติภังค์ค่ะ อ่ะ วิธีใช้นะคะ หนึ่ง ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านค่ะ ยกตัวอย่าง เวลา อ่ะ เวลาเขียนเขียนเต็มแบบนี้ เวลาพอเราจะไปเขียนคำอ่าน เราก็จะเขียนเลยอ่านว่าเวขีดลา นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้ในความหมายว่า ก็คือใช้ในความหมายที่บ่งบอกว่าถึงนะคะ เพื่อแสดงช่วงเวลาจำนวนหรือสถานที่นะคะ ตัวอย่างเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาหรือตัวอย่างตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ก็คือใช้ได้สองแบบนะคะ ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน แล้วก็ใช้บ่งบอกนะคะ ในความหมายว่าถึงนั่นเองนะคะ ถึงจันทร์ถึงเสาร์แบบนี้ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายไม้ยมกนะคะ อันนี้จะใช้เขียนหลังคำนะคะ เพื่อให้เราออกเสียงอ่านซ้ำค่ะ ตัวอย่างเช่น แมวตัวสีขาวๆนะคะ เครื่องหมายนี้ เมื่อมันอยู่ด้านหลังคำไหน เราจะต้องอ่านคำที่อยู่ข้างหน้าของมันซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่างๆ นานา เดินดีๆ เดินดีๆ นะคะ อ่าสำหรับเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ที่คุณครูสอนนักเรียนไปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆก็นำความรู้นะคะ ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัด แล้วก็ใช้ในการอ่านข้อความนะคะ หวังว่าเด็กๆน่าจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจเพิ่มมากขึ้น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ